สบายดีเมื่อนี้อาจารย์จะมาสอนนะวิธีแก้เพลงติดลิขสิทธินะ์เนาะอ่าผู้ใดมีวิดีโอมีเพลงมีซองอ่า YouTube เนาะ Channel YouTube แล้วมีเพลงมีวิดีโอที่ลงไปนะแล้วมีการห้องเหียน <c oughs> หรือเอิ้นว่ามีการห้องฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์นะนะแล้ววิธีแก้เนี่ยแก้อะไรเนาะ ถ้าปกแก้เนี่วิดีโอของเฮาแล้วก็ชั้นเนีของเฮาเนี่ยจะมีปัญหาเนาะอาจจะถึกฮิตในการสร้างรายได้หรืออาจจะถึกลบชั้น n e l เฮาออกไปต้องขึ้นกับความฮิดของเฮาหลา,หลายหรือน้อยนักสำเร็จเนาะอันนี้เขาจะมาบึ่งตัวนี้เนาะคือตัวนี้วิดีโอตัวนี้มันมีเพลงที่ คนอื่นเป็นเจ้าของแล้วเขาลงทเทะเบียนลิคิสธิ์ไปแล้วเขาพัดเอามาลงทีหลังนะเขาจะถึกเอิ้นว่าจะถึอฟ้องวัดเลิเมิดลิคิสธิ์ของเขานะแล้ววิธีแก้แบบนี้แก้แบบไหนะซึ่งการติดลิคิสธิตเนี่ยมันจะมีอยู่สองสาเหตุคือนึ่งเนี่นะ เขาจะไวให้เขาลงเลยนะคือมาเป่งตัวนี้นะสาธารณะนี่น,นะถ้าตัวนี้นี่หูดวงตานี่เป็นสีเขียวๆนี่ถือว่าเขาลงได้แต่ต่อมานี้นะมันจะมีเขียนเป็นภาษา,ษาไทยว่าการห้องเหียนการระเบิดลิขสิทธิ์อยู่ทึงนี้นะนีะนะ่วิดีโอหรือเพลงแบบนี้นี่คือเขาอนุญ,ญาตให้เขาลงได้ แต่บอกอนุญาตให้เราหา,หล,าหลายได้จากวิดีโอนี้หมายความว่าเราเอามาลงคนอื่นจะเข้ามาเบื้องหลายซ้ำใดก็ตามจะมีจำนวนวิวขึ้นเท่าใดก็ตามแต่ถ้าได้เงิน,เ,นเงินอยู่ในคลิปนี้จะถือโอนไปหาเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะได้เงินจาก joutube y เฮาเองที่เป็นเจ้าของ c h a n แนลช่องนี้เจ้าบุ้อย่ังจากเพลงนี้เข้าใจเนาะ,ะดังนั้นวิธีแก้นี่ถ้าเฮาอยากแก้ว่าให้คลิปนี้กลับมามีรายได้ทั่วไปนะหรือเอนว่ากลับมามีรายได้ปกติเขาไป่อยากลึบวิดีโอตัวนี้ขึ้นทิ้งไปนาะ แล้วเขาจะต้องต้องไปแก้นะมันเบาอยู่นี่เนาะการห้องเรียนกันแล้วเมลิทิาเฮากดตรวจพบว่าวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์นะโดยเหตุน,นี้ผู้อัพโหลดจะสร้างรายได้จากวิดีโอนี้บ่ด้นะอ่าคือกระด่างที่จานเ้ามาแหละเขาเอาลงได้ซ่องเฮาเนี่ยนแนลของเฮานี่มันมีผลยังแต่ปัญหาก็คือ คลิปนี้จะมีคนบึงเป็นล้านวิวๆิวยังไกระย่า,ยาเขาบ่ได้เงินจากคลิปนี้นะอย่างนั้นเราต้องไปแก้จุดนี้ให้คลิปนี้กลับมามีไรายได้ปกตินะซึ่งวิธีแก้นะเราเราเข้าไปบึงนะเราเข้าไปบ่อนอันบ่งรายละเอียดนี้ลดนะบ่อนนี้ลดคลิกเข้าไปลดอันนี้เป็นการแก้เพลงหรือวิดีโอที่ตีลักข้าศึกได้ เนาะผู้ใดมีซ่องยู u ูบนะแล้วลงลงคลิปไปแล้วมีปัญหาเนาะตอนได้แก้เนาะมาเบิ่งอันนี้เออมันจะเขียนมาถึืว่าไม่ได้ครับผลกระทบเนาะถือว่าเขาจะลงคลิปนี้ไปที่มีเสียงเพลงนี้ไปแล้วก็ตามแต่พ่ได้มีผลกับซ่องของเขาอ่าซองของเขาจะบกึกปิด สาธารณะนี่ก็ใช้ได้แต่บ่มีสิทธิ์ในการฮับเงินจากพิมพ์นาะดังนั้นเหาเามาเบิ่งเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะมีอยู่สองจุดห้าสปอคนาทีนะวิดีโอบทสมัครสร้างรายได้นะเจ้าของเจ้าของ ได้มันจะพ่อย่นี้เนาะวิดีโอบอสามารถสร้างรายได้เนาะเจ้าของซิทธิทได้รับรายได้จากโฆษณานะอถือว่าคลิปที่เขาลงนี่นะได้เงินท่าดด YouTube จะโอนไปหาเจ้าของนิมดตเขาเองม่ได้ย่างนะมาดังนะั้นจิจุคลิปนี้ไวเหตนังนหน้านะถ้าเขาไม่ได้ยังอ่านะ จงไว้กัเอาาอว่มีประโยชน,น,น์ดังนั้นต้องแก้ให้มันกลับมามีประโยชน์กับเรามีโดโอบุสามารถสร้างรายได้น้ะเจ้าของซีวิได้ครับและรายได้จากโฆษณาดังนั้นเ,เลือกการดำเนินการตัวนี้เอามาแก้ตัวนี้นะเห็นเหาวมานี้บางทีเนี่ยบางเชื่อคอมคอมบางคนอาจจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษยอย่าง หรือกอพาสลาวเนาะอะไรก็อยากให้ให้ไปตามวันนี้อาจารย์จะแนะนําให้นะแต่มานี้มันจะบอกวิธีแก่อยู่นี่เครื่องมือแก่เนี่ยตัวน้ำอิดเนี่ยตัดส่วนนี้ออกนะหมายความว่าส่วนที่มีเพลงมีเสียงเพลงมีเสียงดนตรีที่ติดลิขสร์ซิตนิน่ะตัดทิ้มหมดเลยนะตัดทิ้มหมดเลยตัดทางเสียงเพลงเสียงดนตรีแล้วก็วิดีโอในตอนนี้ทิ้มไป นะแต่ถ้าหากคลิปของเฮาเนี่ยมันติดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบคลิปเนี่ยถ้าตัดก็ถือว่าลึกโอนีอ้ออกไปนะดังนั้นเฮามาเบ่งตัวต่อมาการเปลี่ยนเพลงนะตัวนี้ YouTube ยังอนุญ,ญาตให้เฮาสามารถเปลี่ยนเพลงได้นะมาเปลี่ยนที่นี่เลยโดยการเข้าปุ่มนี้ไปแล้วก็ไปเลือกเสียงเพลงใหม่ จากคอมของเฮาที่ว่าเฮาผลิตขึ้นมาเองบ่ได้สร้างของไปหรือก็เฮาไปดาวโหลดเสียงเพลงของ youtube มาแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่นะวันนี้เฮามาบึง่งปุ้มที่สามเนาะ,ะตัวที่สามนี้ปิดเสียงเพลงนะอ่าตัวที่สามนี้ก็คือจุดใดที่มันมีเพลงมีเสียงดนตรีที่ว่าติดลิขสิทธิ์ของเขานะ ถ้าเราเข้าตัวนี้เนี่ยมันจะพิดส่วนนั้นทิมนะหมายความว่าตัวอย่างคลิปที่เราถ่ายจากงานดองหรืองานคอนเสิร์ตต่างๆนะตัวอย่างงานงาน,งานดองซมันจะมีการเปิดเพลงห้องเพลงของคนลาวคนต่างประเทศซึ่งเพลงนั้นเขาอาจจะลง YouTube ไปก่อนแล้วอถ่ายแล้วเขามาลงเนี่ยเพลงที่อัน บันทึกได้เข้าไปในคลิปเนี่ยมันจะแจ้งว่าติลเลกาิทันทีดังนั้นถ้าเรามาแก้ตัวตัดตันโน๊เนี่ยนะจุดใดที่มีเพลงติลเลกาิแล้วมันระบบยูทูบจะตัดส่วนนั้นออกะปิดเพลงไปมันจะมีคลิปเป่าที่บ่มีเสียงหรือถ้ามีเสียงคนเว้าก็จะมีแต่เสียงคนเว้าเลยเสียงดนตรีเสียงเพลงนั้นจะถูกปิดออกไปนะ แล้วตัวรุ่มนี้ตัวตัวแยงเลยนะตัวแนงนี้ถ้าหากว่าเพลงนี้เป็นของเขาจริงๆนะเขาผลิตขึ้นมาเองแต่อาจจะถือคนอื่นลักไปลงย t ท b e ก,ก่อนอ่าแล้วนเขาจะเข้ามาหาตัวตัวแนงนี้อาจจะมีการสูงเอกสารหลักฐานต่างๆที่ว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แทะอเป็นเจ้าของเดิม ว่าไปนะแต่ถ้าว่าเขาเอามาจากบอลอื่นด้วยการถ่ายจากวิธีต่างๆเขาหู้ดีอยู่ว่าคลิปนี้เสียงเพลงนี้เสียงดนตรีนี้โมเมนของเขาอย่าไปตู้แง่งเนะาะถ้าเขาบหู้เรื่องเลยเข้าไปตู้แง่งเลยยิ่งจะโดนใหญ่นะจะจะพิษใหญ่อาจารย์สมมุติว่าคนที่ทึกเขาเกล่าวหา ว่าเป็นขโมยเขามีลักขังอยู่แล้วต,ตัวเองที่ไปที่ไปตู้แย้งว่าตัวเองบริได้เฮ็ดเนี่ยมันมันจะตยากแล้วเนะาะการแก้ตัวเนี่ยมันจะแก้ยากแล้วมันจะลําบากแล้วดังนั้นบรต้องไปโตู้แย้งเนาะดีที่สุดมันอสองสองบอลที่อาจารย์คิดไวนะ้เนาะุกสี่เหลี่ยมเนี่ยแก้สองบอลน,นี้พออะ อ่าแกสองบอลนี้ bon จะได้หังนันนน้เขาเขา้าเข้าไปแก้เบื้องนะจัดนี่มาตัวปิดเสียงนะปิดเสียงเข้าไปหนึ่งนะปิดเสียงวันนี้เราเข้ามาเบื้องนี้ได้มันบอกว่าเลือกวิธีปิดเสียงเพลงที่มีการอ้างสิทธ์นะปิดเสียงทั้งหมดเมื่อเพลงแล่นนะตัวที่สองในปิดเฉพาะเสียงเพลงนะ ดังนั้นเราจะเลือกตัวดหนตัวที่โอโต้เนี่ยซึ่งมันบอกว่าตัวที่พิษเนี่ยมีแต่ต้นฮอดเอาปลายพี่ดังนั้นเราต้องเข้าหาบอลพิดทั้งหมดเมื่ออันปิดเฉพาะเสียงเพลงเอาตัวรูปนี้ะวิดีโอนี่ให้ให้มันหรือว่าเสียงคนนี่ให้ให้มันอยู่ปกติแต่ปิดเฉพาะเสียงเพลงที่ ถึกละหมืดนลิคิทธิเนะหลังจากที่ห่าเลือกแล้วเรากับเขาเขาต่อไปนะมาแบบนี้นะน่ะมันจะมีการยืนยันเองกนะปิดสะพอเสียงเพลงเมนบบะนะใช่ไหมนะอ่าวันนี้คั้บวกการนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่นะห่างหฮาปิดเสียงเพลงที่มีอาซิด ได้เราจะอัปเดตข้อจำกัดในการฮับสมหรือการสร้างรายได้บนวิดีโอของคุณนะวันนี้เราเข้าตัวปิดเสียงไปเลยจุดนี้นี่ระบบ youtube จะทำการคำนวณปิดเสียงเพลงตอนนั้นออกไปซึ่งจะต้องได้ใช้เวลาอยู่อพอประมาณนะต้องใช้เวลาอยู่จักน่อยต้องได้รอด่ะ หลังจากที่ระบบประมวลผลไปหมดแล้วคลิปนี้หรือเพลงนี้จะกลับมาอยู่ปกตินะถ้าหากว่าคลิปนี้มีคนเข้ามาบึงเข้ามาสมเนี่ยมันจะมีโฆษณาจะมีรายได้มาหาเจ้าของสแสนลแน่นอนนะอันนี้มันวิธีการแก้ลิขสิทธิ์เพลงวิดีโอเสียง,พงเพลงเสียงดนตรี ที่ปิดลิขสิทธิ์หรือเอื้อนว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเนาะหลังจากที่ระบบประมวลผลเสร็จแล้วก็ถือว่ามัธยินะวันนี้เอาจะกปิดหน้าต่างนี้ออกไปเขา,าจะรอท่าให้มันสําเร็จก็ได้หรือเขาจะปิดไปก่อนก็ได้เนาะถ้าปิดไปก่อนแล้วเขา,าก็จะได้เขาจะเข้าไปหาวิดีโอตัวเดิมว่ามันแก้แล้วหรือย,อยังแก้ได้บ่นะ ปิดออกไปมาเบื้งไดหรือวะยังอยู่เนาะอ่าตอนนี้ไทยอีกคั้งหน่อยตอนนี้อ่าถ้ายอีกแป๊บหนึง่งมันจะแจ้งมาว่าอ่าแก้แล้วหรือจังใดน,นั่นเนาะโอเคอันนี้มันการวิธีนะวิธีแก้ไขเพ่งติดลิคาซิต นะอาจารย์แนะนําเพียงเท่านี้ผู้ดใดสนใจหรือว่ามีปัญหาอื่นๆในช่อ,องแชนเนลของตนเองอก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านลุ่มนี้เนาะแล้วอาจารย์จะมาทําคลิปอสอนใหม่อธิบายใหม่ในการสร้างแช o u นลยูทูบช่อ,องยูทู e ปัจจุบันนี้สามารถหาไรายได้หรือว่าสร้างเงินเป็นก็เป็นกรรมนะผู้ดใดสนใจ เป็นยูทูบเบอร์มาสร้างรายได้รายฮับที่นี่ได้นะช่ะวยกดไลค์กดติดตามชแนลของนะจานเดอร์นะจานจะพยายามมาสอนคอมพิวเตอร์แล้วก็บัญหาต่างๆใน YouTube ในชแนลในการหารายได้ทางอ่า YouTube Facebook แล้วก็การเรียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆกขอเข้าใจ